กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมาอยู่กันที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ให้หัวข้อที่ว่าเงินเดือนเพียงแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็สามารถกู้เงินสดเงินด่วนใช้ได้แล้วนะครับผมรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ากสิกรไทยนะครับ ได้เปิดมาตรการสินเชื่อเงินสด ในครั้งนี้ชื่อว่า Express Loan เข้ามาใหม่นะครับ ซึ่ง จะสมัครง่ายมากๆ เอกสารน้อย รับเงินก้อนพร้อมใช้เลยนะครับ แต่จะต้องสมัครออนไลน์เท่านั้นนะครับผม ซึ่งคลิกลิงก์ในการสมัครเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดลองไปกดดูนะครับ โอเค ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ก็คือดอกเบี้ยต่ำสุดตลอดอายุสัญญา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมัครง่ายเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ เงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็กู้ได้นะครับ เอาไปใช้ตามใจชอบได้เลยนะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะมากู้หรือว่าเราจะมาดูดอกเบี้ยกันเนี่ย เราสามารถคำนวณออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม เช่นอะไรนะครับ ดังนี้นะครับ เราเลือกอาชีพก่อนเลย นะครับ อย่างเช่นถ้าท่านมีอาชีพเป็นพนักงานประจำเนี่ย เงินเดือนเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะครับ ต้องมีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปเนาะ อันนี้เราก็กรอกโดยตรงได้เลย ถ้าใครมี เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือ สองหมื่น นะครับ ก็ให้กรอกตามตรงนะครับผม ส่วนวงเงินกู้ที่เราจะสามารถกู้ได้ถ้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราจะกู้ได้สูงสุด สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผม ซึ่งเราสามารถเพิ่มลดโดยกดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้นั่นเองนะครับผม และก็เลื่อนระยะเวลาในการกู้เป็นปีดังนี้นะครับ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก นะครับ อันนี้คือแต่ละปีนั่นเองนะครับ อ่ะ และถ้าท่านมีอาชีพอิสระล่ะ สามารถกู้ได้ไหม ก็กู้ได้เช่นกัน แต่ว่าจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำ สองหมื่น บาทต่อเดือนที่เห็นในบัญชี statement ของแบงค์นะครับผม อ่ะ โอเค ผมขอยกตัวอย่าง อ่า เป็นพนักงานบริษัทที่มีบัญชีกสิกรไทยเห็นไหมครับว่า ถ้ามีบัญชีกสิกรไทยเนี่ย จะอนุมัติง่ายกว่านั่นเองนะครับ เป็นเคล็ดลับนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้แบงก์กสิกรที่เป็นบัญชีเงินฝากเงินฝากของเงินเดือนด้วยเนี่ยยิ่งง่ายเลยนะครับ เขาเน้นย้ำว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราก็ไปใส่รายได้ของเราได้เลยนะครับ เราก็ใส่ยกตัวอย่างเราได้ สองแสน บาทต่อเดือนนะครับ เราก็จะกู้ได้ หกแสน บาทหรือ สาม เท่าของเงินเดือนนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมแค่ให้ดู สนุกสนุกนะครับผม เพราะว่าค่าผ่อนอะไรมันจะโหดมาก อ่ะ โอเค ผมขอยกตัวอย่างเป็นเลขคร่าวๆ ก็คือ หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะกู้ได้สูงสุดนั่นคือ แปดพัน นะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งเราเงินเดือนเยอะเนี่ย เราจะสามารถกู้ได้เยอะขึ้นนะครับ อ่ะผมขออนุญาตใส่เป็น สองหมื่น บาทละกันนะครับ อ่ะอันนี้จะกู้ได้ สามหมื่น บาทนะครับ ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าดอกเบี้ยแต่ละ อ่าปีเนี่ยก็จะคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องผ่อน สองพันเก้าร้อย บาทต่องวด นั่นเองนะครับ ทุกเดือนนั่นเองนะครับ หมายความว่า ปีนึงเนี่ย เงินต้นเนี่ยสมมุติว่าเรากู้ สามหมื่น บาทนะครับ เราจะต้องจ่าย สองพันเก้าร้อย บาท ไป สิบสอง งวดนั่นเองนะครับ รายละเอียดก็เป็นดังนี้นะครับ ส่วนออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพนักงานประจำเจ้าของกิจการและก็อาชีพอิสระเนี่ยเราสามารถกดดูได้ว่าจะใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันที่พนักงานประจำเงินเดือน เจ็ดพันห้าร้อย ขึ้นไปกันก่อนดีกว่าครับ ก็คือสัญชาติไทย ยี่สิบ ปีขึ้นไป อาอายุของผู้กู้เมื่อรวมกับระยะเวลาที่ผ่อนแล้วจะต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ อายุงานต้องไม่ต่ำกว่า หก เดือนนั่นเองนะครับ นับรวมที่เดิมได้นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ได้ทั้งที่บ้านที่ทำงานและมือถือนะครับผม เอกสารในการสมัครง่ายๆนะครับก็คือบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุหรือบัตรประจำตัวข้าราชการพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านนะครับผม และก็สำเนาใบเปลี่ยนชื่อถ้ามีนะครับผม อ่ะส่วนอันนี้อ่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหรือทวิห้าสิบนะครับ ถ้าใครมีสิ่งเหล่านี้ก็จะอนุมัติง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ในการสมัครออนไลน์ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้เพื่อหรือเลื่อนมาด้านล่างสุดได้เลยนะครับ ก็คือใส่เบอร์มือถือกับอีเมลเข้าไปได้เลยนะครับผม พอใส่ไปเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนั่นเองนะครับ ซึ่งทางที่ผมเคยทำมาก็คือไม่น่าจะเกิน เจ็ด วันนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ต้องน้อยใจไปถ้าธนาคารติดต่อกลับช้านะครับ ก็ยังติดต่อตามคิวกันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดดีๆ ให้เพื่อนๆรับทราบนะครับ ว่ามีมาตรการกับกสิกรไทยเนี่ยมาช่วยเหลือเพื่อนๆ ให้กู้เงินง่ายๆ โดยเอกสารน้อยนิดเท่านี้เองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกดกระดิ่งช่องไกด์นุกรุกทุกงานด้วยนะครับ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้ฟังจบเข้าใจและอยากไปลองสมัคร อย่าลืมกดพิมพ์หนึ่งเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ